หนึ่งสองสาม
ท่าน สื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระ เพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ ได้มายื่นหนังสือถึงท่านเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผ่านท่านวราพงษ์ อินตะมง ซึ่งเป็นรักษาการ ผู้อำนวยการ สำนักสืบสวน กรณีการทุจริต การก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ มูลค่า 12,280 ล้านบาท มีการทุจริต ในขณะนี้หลายประเด็น ในวันนี้ผมขออนุญาตส่งหนังสือร้องเรียนถึงปปช. 2 ประเด็นก่อน ก็คือเรื่องแรก กรณีการทุจริตมีการทำเงินตกหล่น หลักร้อยหลักพันล้านบาท โดยมีการอภิปรายในสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น กรณีที่สอง กรณีสอบทุจริต การขยายเวลา การก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ซึ่ง ทั้งสองกรณีนี้ เป็นสองประเด็น นอกจากนี้ยังมีการทุจริตในเรื่องของดินขุด จาก สถานที่ก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ และการทุจริตในเรื่องของสเปคการก่อสร้างก็คือกรณีที่ มีการ นี่ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับ แต่ท่านถือไว้ก่อน ขยายเวลาการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ สัญญาการก่อสร้างเพียงแค่900 วัน แต่ปรากฏว่ามีการขยายเวลาโดยนายสรศักดิ์ เพียรเวช เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น เป็นจำนวนมากถึง 1,864 วัน เท่ากับ2 เท่าของสัญญาหลักและมีการขยายรวมทั้งสิ้น 4 ครั้ง คือครั้งแรกจำนวน 387 วัน แต่เดิมนั้นคณะกรรมการตรวจการจ้างชุดเก่า ซึ่งมีคุณ วีรพันธ์มุกสมบัติเป็นประธาน อนุมัติให้ขยายเพียงแค่ 287 วัน
หนึ่งสองสาม
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ นายวีรพันธ์มุกสมบัติกรรมการชุดดังกล่าวลงมติแล้วนายเจริญพันธ์เปลืองนำมติไปให้กับนายพรเพชรวิชิตชลชัยว่าขยายจำนวน 287 วันขณะนั้นกลับถูกย้ายประจำทำเนียบรัฐบาล โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 44 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนสั่งย้ายทันทีข้อหาสร้างสภาล่าช้าแต่ปรากฏว่า เมื่อนายสรศักดิ์ เพียรเวชมาเป็นประธานตรวจการจ้างแทนมีกรรมการเพียง10 คน ประชุม2 ครั้งกับอนุมัติเพิ่มขึ้นเป็น387 วัน เท่ากับเพิ่มขึ้นอีก100 วัน ตามสัญญาก่อสร้างถ้าสร้างไม่เสร็จจะเสียค่าปรับวันละถึง12 ล้านบาท การขยายเวลาครั้งที่1นายสรศักดิ์ เพียรเวชจึงให้ขยายไปถึง387 วันและขยายครั้งที่2อีก421 วันขยายครั้งที่3อีกจำนวน674 วันรวมแล้วขยายเวลาทั้งสิ้น 1,482 วันและขยายครั้งที่4อีก382 วันรวมขยายเวลาทั้งสิ้น 1,864 วัน เห็นได้ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนอย่างเห็นได้ชัดเสียค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาล ผมจึงขอร้องทุกข์กล่าวโทษนายสรศักดิ์ เพียรเวชขณะเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกับพวก ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และกฎหมายปปช.โดยกระผมยินดีที่จะไม่ให้ปากคำต่อปปช.โดยด่วนที่สุดเพื่อที่จะให้พิจารณาตามอำนาจหน้าที่ของปปช.ต่อไปอันนี้คือเรื่องแรกนะขออนุญาตส่งให้ท่าน เรื่องที่สอง นาย สมชายแสวงการ ได้อภิปรายในสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2557 อภิปรายในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ไปเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2558 ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณางบประมาณรายจ่าย นายสมชายแสวงการได้อภิปราย แล้ว ระบุอย่างชัดเจนว่า มีเงินตก2ก้อนใหญ่เงินจำนวนมากตกไปให้กับผู้รับไปแล้วหลักร้อยและหลักพัน ใครรับไปผมไม่มีใบเสร็จแต่ข้อมูลนี้รับทราบกันดีในหมู่สมาชิกสภาชุดที่แล้วก็เรียนให้เป็นข้อมูล โดยนายสมชายได้เรียนท่านประธานและ ฝากท่านนายกรัฐมนตรีฝากคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการ ใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.ฝากคสช.ทั้ง15ท่านไปดูงบประมาณนายสมชายแสวงการ และปรากฏว่า นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้กล่าวในพิธีมอบนโยบายการบริหารราชการของประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แก่คณะผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันพุธที่ 24 กันยายน 2557 โดยนายพรเพชรกล่าวว่า ผมก็เลย ไปเอาสัญญามาดู เอามาดูก่อนที่ท่านสนช.สมชายจะอภิปรายเมื่อวันก่อน ว่ามีเงินตกหล่นอยู่500 ล้านบาท 1,000 ล้านบาทและมอบให้ผมไปควานหาผมจะไปหาที่ไหนก็เลยต้องตรวจดูสัญญาผมไม่เห็นสัญญาที่ไหนแย่เท่ากับฉบับนี้ ซึ่ง รายละเอียดทั้งหมดผมได้แนบมา พร้อมกับหนังสือร้องเรียนฉบับนี้ การกล่าวของนายพรเพชรวิชิตชลชัยกล่าวเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2557 กับการอภิปรายของนายสมชายแสวงการสนช.เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2557 ผู้พูดทั้งสองเป็นผู้ใหญ่ของแผ่นดินทำหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐสภาตามมาตรา 6 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 จึงมีมูลที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง และประการสำคัญ ผมได้ยินด้วยตนเองจากคำให้การของพยานซึ่งเป็นอดีตข้าราชการสภาชั้นผู้ใหญ่ ที่ได้ให้การเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม โดยพยานให้การต่อหน้าศาลยุติธรรมว่านายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้กล่าวถึงโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ว่ามีเงินหล่น 500 ล้านบาท ซึ่ง ผมได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากข้อเท็จจริงทั้ง3กรณี จึงเชื่อว่ามีการทุจริต มีเบาะแส ชี้ว่าการทำสัญญาการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ มูลค่า 12,280 ล้านบาท มีเงินตก2ก้อนใหญ่ หลักร้อย ล้านหลักพันล้านจึงมีการทุจริตงบประมาณแผ่นดินของชาติจริง จึงขอให้ปปช.ดำเนินการเชิญท่านผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนตามกฎหมายปปช.และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อสอบเส้นทางการเงินต่อไปโดยด่วน เพราะเป็นการทุจริตเงินงบประมาณแผ่นดินจำนวนมหาศาลและที่สำคัญเป็นการทุจริตการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติกลับมีการทุจริตโดยไม่เกรงกลัวอาญาแผ่นดินแต่อย่างใด ทำกับปปช.ด้วยตนเองและ ผมเป็นบุคคลคนเดียวกับที่ยื่นหลักฐานร้องเรียนปปช.กรณีการทุจริตโรดโชว์ 2020 ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร กรณีทุจริตถุงแคเซ็กของอบจ.จังหวัดลำพูนและกรณีทุจริตถุงมือยางแสนล้านขององค์การคลังสินค้า โดยรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและแผ่นดินเป็นที่ตั้ง จึงขอให้ปปช.ดำเนินการสอบสวนตามกฎหมายต่อไปโดยเร็วซึ่ง ผมขออนุญาตให้ คุณวรพงษ์ดูนี่คือคำอภิปรายของนายสมชายแสวงการกรุณาโค้ดตรงนี้ครับ ชัดเจน ว่ามีเงินตกหล่นหลักร้อยหลักพันล้าน และอภิปรายต่อหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและต่อหน้าท่านนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.แต่กลับไม่มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวน ตามประเด็นที่ท่านสมชายแสวงการอภิปรายแต่ประการใด และ ท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัย ได้อภิปราย โดยได้กล่าวกับ ข้าราชการระดับสูงของสภาที่ไป รับฟังนโยบายการสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ท่านอาจารย์พรเพชร พูดว่าผมก็เลยไปเอาสัญญามาดูก่อนที่ท่านสนช.สมชายจะอภิปราย เมื่อวันก่อนว่ามีเงินตกหล่น500 ล้านพันล้านและมอบให้ผมไปควานหาผมจะไปหาที่ไหนผมก็เลยต้องตรวจดูสัญญาผมไม่เห็นมีสัญญาที่ไหนแย่เท่าฉบับนี้นี่ครับกรุณาโค้ดข้อความ จึงขอยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปโดยเร็วที่สุดโดยผมถือว่าผมเป็นคนที่มาช่วยท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยในการควานหาเงินที่ตกหล่น500 ล้าน 1,000 ล้านจากโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาใหม่ และเรื่องนี้มีการอภิปรายต่อหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.แต่กลับไม่มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนใดๆทั้งสิ้นนับแต่วันนั้น ผมจึงมายื่นให้กับปปช.ในวันนี้เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ค้างไว้ก่อน
สืบสวนสอบสวนติดตามเงินทุจริตใดๆทั้งสิ้นผมจึงมายื่นให้กับปปช.ในวันนี้ขอให้คุณวรพงษ์ช่วยดำเนินการตามหน้าที่ต่อไปขอขอบพระคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ